เอาครับ คลิปนี้มาสรุปว่าเจ้าใดให้เข้าให้แม่นแน่กับลาวพัฒนามื้อนี้ครับ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลรางวัลออก สองเจ็ดแปด ศูนย์ห้าสาม สองเจ็ดแปด ศูนย์ห้าสาม บน ศูนย์ห้าสาม สองตัว ห้าสาม ล่าง แปดศูนย์ นะครับ เอาเอามาเบิงผู้ใดบอกเขาเนี่ย ผู้แรกซ้อสุมิ เข้า ห้าสาม ตรงตรง ตรงตรงได้ซ้อสุมิ แล้วก็เลขวิ่ง ศูนย์ เอ่อ ห้ากับศูนย์คือเข่าเลยครับ เข่าเลย เข่าทั้งบนทั้งล่างเลย ศูนย์มีทั้งบนทั้งล่าง โอ้ยเนาะ อ่ะ ห้าสาม ซ้อสุมิ แจ๋วมาก ตบมือ นะครับ ของเบล อาจารย์เบลนี่ เด่นแปด อ่า ได้เด่นแปดนะครับเนาะ บอกแล้ว แปดศูนย์ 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 นะครับ แปดศูนย์ บ่มี มีแต่แปดหนึ่งควมไปเลยนะ เอา ต่อไป ผู้ที่เขานะครับ อ่า ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช เข่าทั้งบนทั้งล่าง สามตัว เห็นบอเด่น ศูนย์สามห้า นี่ โต๊ดนี่ได้เลยนะครับพี่น้อง ป้าเกือบแตกสามตัว สามห้าห้าสาม ศูนย์แปด อีกนะครับ แปดศูนย์ นะครับ โอ้โห ศูนย์สามห้า มันออก ศูนย์ห้าสาม พี่น้อง โต๊ดเต็มๆเลย ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช สาธุปู่ แจ้วบ่พี่น้อง อ้าว เบิ่งต่อไปผู้ใดเข้าอีก มีบ่ มีบ่ครับ ของเจฟองเบียร์ ไม่ใกล้เลย เจฟองเบียร์บ่ใกล้เลย แม่น้ำหนึ่ง แม่หนึ่งมีสามอยู่ เอา อนุโลม นะครับเนาะ ของเจนุกล่ะ เจนุกมีสาม อ่า อนุโลม นะครับ โอ้ my god พูดละเนาะ my god พูดละเนาะ โอ้โห เราของไผอ่ะ พี่น้อง ของเจนุกสามตัวที่ใส่ละ บอ บอไก่ครับ นี่ครับ หลักๆก็สิมีแค่นี้ที่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วเฮานำมาเสนอกันนะครับเนาะ อ่ะ นี่คือรวม สรุปว่าผู้ใดเข้าแน่เนาะครับเนาะ งวดนี้ อ่ะ ขอให้ท่านโชคดีกับงวดต่อไปครับ ขอบคุณครับ